สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สาวอุดรไปเก็บผักตั้กแตนกับหมู่มาเด้อจ้ะ ได้หลายอีหลี หลายหลายจ้ะ ก็เลยสิมานั่งส้อมผักบัดนี้ หลายอีหลีจ้ะ มีแต่ยอดงามๆ มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาส้อมผักนำกันจ้า ในถุงนี้อีกเด้อจ้ะ เต็มเลยค่ะ บ่ได้ไปขายเด้อค่ะ เก็บไว้กินค่ะ มันสิเบิดแล้วค่ะ ป่านี่ พอมา ถ้าเฮาบ่เก็บตอนนี้เนาะ มันก็เริ่มแก่แล้วจ้ะ มีแต่ยอดอวบๆ จ้ะ เดี๋ยววันเด็ดเสร็จก็สาวอุดรก็จะไปแช่น้ำไว้เด้อจ้ะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง แช่เสร็จก็ให้มันสะเด็ดน้ำ บัดทีนี้ก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นจ้ะ กินได้เป็นเดือนหมดละค่ะเนี่ย <laughs> แม่นบ่ <laughs> เป็นอาทิตย์จ้ะ ก็จะเอาไปแจกเพื่อนๆ แน่ หมู่แน่ คนรู้จักกันนี่ล่ะจ้า ผู้ใดเห็นอันคลิป ติดตามคลิปสาวอุดร ทักเข้ามาได้เด้อจ้า ไผอยู่ใกล้ๆ เขตอัน 13 นี่จ้า ปารีส 13 นี่จ้า ผู้ใดอยากกินบอกเด้อ หลายๆ สาวอุดรกินบ่เบิดดอกจ้า เก็บมาแจกคน หมู่ก็เก็บมาแจกเฮา เฮาก็แจกหมู่คืนจ้า ซอยกันเก็บกับหมู่ บัดทีนี้ตอนเก็บก็ม่วนอยู่จ้า เก็บไปเก็บมาหลาย บัดนี้เกี่ยงกันเอาอะ เธอเอาไปสิ ฉันเอาไปสิ <laughs> หลายอีหลี ยอดอวบๆ จ้ะนะ ยอดนี้คือถั่วพูเลยจ้ะ สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า เก็บผักนำกันจ้า ส้อมผักนำกันจ้า เก็บไปเรื่อยๆ หลายอีหลีจ้ะ มียอดอวบๆ บ่ทังสิเอาจ้ะ หลายโพด โอ้โห เต็มหมดเลย เยอะอีหลีจ้ะ ผักนี้มีวิตามินอยู่นะคะ พูดผิดพูดถูกขอโทษค่ะ ลิ้นพันกันค่ะ บ่แม่นกินน้ำชาเด้อจ้า พันกันซื่อๆ <laughs> เยอะมากค่ะ ผักชนิดนี้นะคะ เกิดขึ้นเร็วแล้วก็โตเร็ว แก่เร็วค่ะ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ เห็นสาวอุดรเก็บมาเยอะขนาดนี้ พี่ๆ เพื่อนๆ ไม่ต้องดราม่านะ ให้สาวอุดรนะคะ มันเยอะค่ะ มันเป็นหญ้า จริงๆ เขาเรียกว่าหญ้าตั๊กแตนนะคะ ไม่ใช่ผัก เป็นวัชพืช แต่ทานได้ค่ะ คือถ้าเป็นบ้านเฮาก็จะเป็นพวกผักกระเฉดเนาะ ผักกระเฉดจังซี้นะคะ ตามบ้านเฮา ผักกระเฉดน้ำ ผักตามสวนนะซี้ค่ะ มันเกิดเองโดยธรรมชาติเนาะ บ่มีคนไปปลูก ก็ได้ผักกันยอดตำลึงริมฮั้วมาหน่อยหนึ่งค่ะ ตำลึงฝรั่งหรือผักแล ผักดอกไม้ เป็นยอดของดอกไม้นะคะ <coughs> มื้อนี้อากาศออกหนาวค่ะ ออกเย็นๆ เย็นหลายอีหลีค่ะ แล้วก็มันมีลมเนาะ สาวอุดรก็ไปถูกลมมาก็ค่อนข้างจะไม่สบายค่ะ เจ็บคอนิดๆ ค่ะ เพราะว่าไปอันเทิงภูเขาอ่ะจ้ะ อากาศมันเย็นหลายอีหลี หลายกว่าข้างล่างปกติจ้ะ ว่าสิกำไปขายอยู่อันแถวเตเนิบนี่ คือสิบ่มีคนซื้อสาวอุดรนะจ๊ะนี่ <laughs> เขากินเป็นบ่บุล่ะ บางคนก็สงสัยว่าเป็นหยังสาวอุดรคือบ่ซ่อมในป่านะจ้า มันบ่มีเวลานั่งซ่อมจ้า เพราะว่าต้องฟ้าวกลับเนาะ แล้วหมู่ก็ฟ้าวไปรับลูกนำจ้า แล้วก็พาลูกไปเล่นสวนสาธารณะจ้า มีลูกน้อยก็ต้องฟ้าวไปเบิ่งลูกนะจ้า เข้าใจหมู่อยู่จ้า สาวอุดรก็ฟ้าวเก็บจ้า ทั้งเฮ็ดคลิปนำแล้วก็เก็บมานำจ้า สาวอุดรต้องรีบเฮ็ดไปก่อนจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงแลงแล้วจ้า ของฝรั่ง เวลาขึ้นหลายก็ขึ้นหลายหลายค่ะ เก็บฮอดบ่ทันจ้า เพราะว่าต้องรีบเก็บ มันเฒ่าเร็ว เพราะว่าเก็บ เอามากินกับป่นมันแซ่บจ้ะเนี่ย อร่อยมากๆ ผักอันนี้ชนิดนี้ถามว่าเอาไปกินกับอะไรได้บ้างนะคะ เอาไปกินกับป่นบ้านเฮา กินกับตำบักหุ่ง แซ่บค่ะ แล้วก็สาวอุดรจะแนะนำก็คือว่าบ่จำเป็นต้องกินสดนะจ้า สามารถเอาไปแกงใส่หน่อไม้ค่ะ อร่อยมากๆ แกงใส่หน่อไม้ มันจะหอมคือผักกะแยงนิดๆ ค่ะ บ่หลายค่ะ กินแล้วกรุบๆ ค่ะ หรือว่าเฮาเอาไปยำนะคะ คือถั่วพูจั่งซี้นะคะ แซ่บ อันนี้ก็หมู่เก็บแล้วจ้ะ คือสิหันดึงมาเบิดเครือแล้วเบิ่งทรง <laughs> หันแค่ก็เอา สาวอุดรขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่ๆ ที่เพิ่งมาติดตามใหม่ แล้วก็ติดตามอยู่แล้วเด้อจ้า จั่งใดถ้าบางครั้งสาวอุดรอาจจะพูดผิดพูดถูกเด้อจ้า เว้าบ่ค่อยถูกจั่งใดก็ขอกราบขอโทษขออภัยเด้อจ้า บางเทื่อก็บ่ค่อยได้ออกกล้องส่ำใดจ้า ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้น บ่รู้ว่าอากาศอยู่เมืองไทยเป็นจั่งใดเด้อจ้า ผู้ใดอยู่เมืองไทยก็ทักเข้ามาแหน่เด้อจ้า ชีวิตต่างแดนก็จั่งซี้ล่ะจ้า ถ้าว่างจากงานเนาะ เฮาคิดฮอดบ้าน เฮาก็ไปหาเก็บผักเก็บหญ้ามากินจ้า แต่ว่าผักชนิดทุกชนิดนะคะ หรือว่าเห็ดนะคะ ส่วนมากก็มีในหนังสือเด้อค่ะ เฮาค่อยเก็บได้จ้า ฝรั่งนั่นล่ะค่ะ เพิ่นพากินเนาะ แต่ว่าอันนี้สาวอุดรบ่รู้ว่าฝรั่งพากินบ่ แต่ว่าตั้งแต่มาอยู่ประเทศนี้ก็กินเป็นแล้วจ้ะ แล้วก็ศึกษาในหนังสือเนาะ หนังสือบางเล่มก็มีนะคะ เขาจะทำออกมา อย่างเช่น พวกเห็ดต่างๆ ชนิดต่างๆ นะคะ จะมีเห็ดค่ะ เฮาก็กินตามหนังสือ เพิ่นบอกเนาะว่าเพิ่นชื่อหยังชื่อหยังอะจ้ะ เห็ด อันนี้ก็มีจ้าในหนังสือกินได้ แต่บางคนถ้าเพิ่งกินใหม่เด้อค่ะ เฮาก็ต้องกินจากเทื่อปริมาณน้อยๆ กันเด้อจ้ะ อย่ากินอันหลาย ถ้าเฮากินหลาย มันอาจจะมีผลข้างเคียงกับร่างกาย เฮาอาจสิรับบ่ได้จั่งซี้นะจ้ะ แต่ว่าผักตัวนี้เด้อจ้ะ บ่ค่อยมีคนแพ้เด้อจ้ะ บ่เคยเห็นไผว่าแพ้จักคนเด้อจ้ะเนี่ย มีแต่บอกว่าแซ่บ กินบ่พอ บ่อิ่มหั้นนะ หามาให้กินแหน่ สาวอุดร มันเป็นป่าหญ้าเนาะ มันเป็นแปลงผักเขาเจ้า เป็นอันแปลงผักร้างจ้ะ ทางเทิงเขา แล้วมันก็ขึ้น ขึ้นแล้วก็มีหญ้าพร้อมจ้า เดี๋ยวสาวอุดรจะให้เบิ่งในรูปนะจ้า ติดตามเบิ่งในรูปเอาจ้า สาวอุดรก็จะเน้นเอาแต่ยอดอ่อนๆ จ้ะ ส่วนแก่ๆ จั่งซี้เด้อค่ะ เดี๋ยวลองเอาไปให้กระต่ายเพิ่นกินค่ะ กระต่ายพี่ๆ ข้างบ้านว่า มันสิกินบ่เด้อจ้า น้องกระต่ายนะ แต่ดอกมันก็กินได้นะคะ ดอกมันเนี่ยไปผัดน้ำมันหอยแซ่บๆ จ้ะ เอาไปผัดน้ำมันหอยก็แซ่บจ้ะจ้าเนี่ย แต่ว่าอย่าเฮ็ดไฟแฮงนะคะ เฮ็ดผัดเบาๆ ค่ะ อันนี้สาวอุดรเก็บดอกมานำจ้ะ มากินดอกมัน แล้วแต่ความชอบของคนนะคะ ดอกมันอร่อยค่ะ กรอบหวานนะคะ หวานมากๆ ดอกตุมๆหวาน ส่วนมากเอาไปกินกับตำบักหุ่งนะคะแซ่บแซ่บ สาวอุดรก็ไปซื้อปูมาค่ะ ช่วงนี้ปูหลายเนาะปูน้อยๆนะคะ ปูทะเล ปูตัวน้อย ซื้อมาแล้วก็เอามาเนี่ยจ้ะเอามาดองค่ะ 2-3 มื้อก่อนก็ซื้อมาโลนึงค่ะ เอามาดองไว้แซ่บแซ่บ มันกำลังมันนะคะ ช่วงนี้ สาวอุดรก็เอามาล้างค่ะล้างเสร็จแล้วก็แกะ กระดองออกค่ะ เราก็เอาแต่โตมันไว้เนาะส่วนกระดองใดที่มันมีมันหลายเราก็เก็บไปดองนำจ้ะ มันก็จะแซ่บตัวใดที่มันนั่น บ่มีเนื้อหลายเราก็บ่เอาจ้ะ แล้วก็ล้างให้มันสะเด็ดน้ำล้างหลายๆน้ำจ้ะให้น้ำดำเขาออกเนาะ หลายๆน้ำค่ะ แล้วเราก็มาดองค่ะ สูตรของสาวอุดรนี่ก็คือว่า ต้มน้ำปลาเด้อค่ะ ผสมน้ำตาลแหน่แล้วก็ ใส่กระเทียมดองน้ำกระเทียมดองจ้ะแซ่บ มันสิหอมเนาะ ดองใส่น้ำกระเทียมดองจ้ะ ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัวจักหน่อยจ้ะผู้ใดมักก็ใส่ ใส่ตามความชอบเด้อจ้ะผงนัว ถ้าย้านนั้นคอแห้งก็ บ่ต้องใส่หลายค่ะ เยอะเยอะมาก มาเด้อค่ะผู้ใด มักกินคือสาวอุดรก็ มาซอยอุดร เด็ดจ้ะแล้วก็มาเอาไปกิน <laughs> เยอะมากค่ะ เก็บแต่ยอดอ่อนๆมานะคะ แต่พวกนี้เวลาเราเนี่ย เยอะจริงๆค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> ของพวกนี้ก็คือว่าถ้าเราเก็บมากินไม่ทันมันก็แก่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเน้นเอาแต่ยอดอ่อนๆไว้ เพราะว่าถึงจะอยู่ในตู้เย็นเขาก็แก่เร็วค่ะ เป็นผักที่โตเร็วแก่เร็วมาก ออกดอกปุ๊บก็แห้ง แล้วก็เขาก็จะแพร่พันธุ์ใหม่ค่ะ โดยที่มีดอก <laughs> มันก็หล่นลงไปนะคะ แล้วก็โรยตามพื้นนะคะ เยอะมากค่ะ พอปีหน้าฝนตกมาใส่อีกก็เกิดขึ้นอีกค่ะ ไม่ต้องกลัวสูญพันธุ์นะคะ ผักพวกนี้ ก็คือเขาเป็นหญ้าแล้วเนาะ มันจะเกิดง่ายกว่าผักปกติค่ะ แล้วยิ่งไปเจอปุ๋ยชาวบ้านเนาะ ที่เป็นสวนผักอะค่ะ เกิดดีมากๆเลยทีนี้ จะดูเหี่ยวๆหน่อยนะคะ แต่ว่าถูกน้ำแล้วมันก็สดชื่นขึ้นมาค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ สาวอุดรว่า เอ้ย พี่ๆเขานะคะ บอกสาวอุดรว่าเก็บมาหลายๆเด้อ เอามาขายแน่ ถ้าไปเจอหม่องที่มันเกิดหลายๆก็พอขายอยู่จ้า อันนี้ก็เก็บไว้พอได้กินเอาไว้แจกหมู่ มันอาจจะสามารถเฮ็ดแบบอื่นได้เนาะ ถนอมไว้ เดี๋ยวถ้าไปเจอหม่องที่มันเกิดหลายๆอีหลีจ้ะ สาวอุดรสิไปเก็บแล้วก็ลองเอาไปขายเบิ่งจ้ะ ว่ามันจะสร้างรายได้ให้เราได้บ่ แต่ว่ามันก็บ่ได้หลายแบบนี้จ้ะ มันก็แล้วแต่หม่องเนาะ ถ้าเก็บมาแล้วก็คือมันก็จะป่งหน่อยจ้ะ เพื่อมันสิโตอีกเทื่อหนึ่งก็โดนอยู่จ้ะ มันจะขายบ่ต่อเนื่อง เก็บกินปีละครั้ง เจออ่อนก็อ่อนนะคะ เจอแก่ก็แก่ไปค่ะ บางทีก็เก็บแบบรีบๆค่ะ บ่รู้ว่าคนที่อยู่เป็นคนต่างประเทศนะคะ หรือว่าพี่ๆคนเวียดนาม พี่ๆคนที่เป็นเขมรนะคะ บ่รู้ว่ากินคือกันบ่เด้อจ้า ส่วนมากคนไทยจะเก็บมารับประทานค่ะ มากิน ถ้าพี่ๆคนไหนอยู่แถวเขต 77 นะคะ ถ้ามีป่าค่ะ อันนี้ขึ้นเยอะนะคะ เห็นเจ้านายเล่าให้ฟังว่าแถวบ้านเจ้านายอยู่เขต 77 นะคะ เยอะอยู่ค่ะ ก็จะเป็นป่าค่ะ ขึ้นเยอะมาก สาวอุดรอยากไปเห็นเด้ เก็บนะ <coughs> สาวอุดรก็เฮ็ดยูทูบมาโดนแล้วเด้อจ้า แต่ว่าสาวอุดรก็ยังบ่คล่องค่ะ แล้วก็ยังบ่รู้ว่าสิต้องเฮ็ดไลฟ์สดแบบใด แล้วก็สะสมแต้มแบบใด คะแนนน่ะจ้า สาวอุดรก็ยังบ่ค่อยรู้ แต่ว่าผู้ใดที่ฮู้ค่ะ แนะนำสาวอุดรมาแหน่เด้อจ้า พี่ๆที่เฮ็ดมาก่อนน่ะจ้า แล้วก็แต่งภาพจั่งใด เฮ็ดภาพจั่งใดค่ะ บอกสาวอุดรแหน่เด้อค่ะ ยังเฮ็ดบ่ค่อยเป็น เพราะสาวอุดรก็ใช้แต่โทรศัพท์เนาะ เฮ็ดอาจจะชัดแหน่บ่ชัดแหน่เด้อค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นนำมัน ถ้าเฮาขึ้นบนอันทางภูเขานะจ้ะ มันก็จะเป็นแบบคลื่นสัญญาณเนี่ยจ้ะ สัญญาณก็จะบ่ค่อยชัดเจนปานใดนะคะ ได้หนึ่งหม้อค่ะ บ่กลัว เยอะค่ะ เริ่มปวดขาแล้วนะคะ เยอะมากๆค่ะ ตอนเก็บก็สนุกนะคะ แต่เวลาตอนทำนี่ก็ <laughs> เมื่อยคือกัน โอ้ลาล่าเลยล่ะค่ะ สุดยอด เยอะจริงๆ มันอ่อนจริงนะคะ แต่ตรงที่มันเป็นเนี่ยค่ะสาวอุดรชอบที่มันอวบๆพออวบๆแล้วใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ ให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ พออวบตรงนี้นะคะ มันจะคล้ายๆถั่วพูอะค่ะ เวลาสาวอุดรเอาไปยำเนี่ยค่ะยำใส่ไข่เค็มเนาะแล้วก็ใส่กะทินิดนึงแล้วก็ใส่พริกเผาอะค่ะ ยำถั่วพูไข่เค็มบ้านเราอะค่ะ ถ้าใครได้ไปแถวบ้านสาวอุดรนะคะ ลองไปแวะร้านตามอาหารดูแล้วก็สั่งทานดูนะคะ อร่อยมากๆ อย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยววันหน้าสาวอุดรจะลองทำ มีเวลานะคะ <laughs> จะลองทำยำให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะจ้า อย่าพึ่งรำคาญสาวอุดรนะคะ ถ้าเว้าดูเว้าทั้งไทยทั้งอันภาษา บ้านเฮาเด้อจ้ะ เพราะว่าย่านพี่ๆเพิ่นที่เป็นคนไทยเพิ่นอาจจะฟังบ่ค่อยออกเนาะ ฟังบ่ค่อยเข้าใจส่ำใด นี่ค่ะเยอะมากๆค่ะ ก็มีนะคะ ตอนแรกพากันไปดูเห็ดนะคะ แล้วพอเสร็จแล้วเพื่อนก็ไปเจอป่ามันนะคะ ป่าผักตั๊กแตนก็เลยชวนกันไปนะคะ นั่งรถย้อนกลับมาทางไปบ้านนะคะ เพื่อนก็เลยชวนเดินนะคะ เดินย้อนกลับมา ดูที่แถวสวนนะคะ แถวนั้นเขาบอกว่ามันเป็น park ที่สวยนะคะ เป็น คล้ายๆว่า เขาเรียกอะไรคะ château เก่าอะค่ะ เป็นเมืองเก่าอะไรเงี้ย เป็นบ้านเก่าหรือเปล่า เดี๋ยวคราวหน้าสาวอุดรพาไปถ่ายรูปนะคะ แถวนั้น ถ้าพี่ๆคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ อยากจะ ให้สาวอุดรไปถ่ายคลิปที่ไหนแนะนำเข้ามาได้นะคะ อยากไป ดูหอไอเฟลก็ดูแล้วเนาะ <laughs> ถ้าอยากจะไปดู อย่างเช่นเป็นพวกพีระมิดเนี้ยค่ะ โบสถ์เก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใคร อยากจะเห็นสาวอุดรพาให้สาวอุดรพาไปก็ได้นะคะ เปิดทีวีให้แมวดู <laughs> ได้ยินเสียง ดูทีวีค่ะ ไม่งั้นเขาก็จะร้อง ถ้าไม่เปิดทีวีไว้ มันเหมือนแบบว่าไม่มีใครอยู่กับเขาเงี้ย ไม่มีคนอยู่ด้วย ไม่มีเพื่อน เขาก็จะร้อง พัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆ แต่อยู่บ้านเฮากำขายได้หลายเลยเนาะ ถ้าเป็นผักตำลึงนะ เลย แกะเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรก็จะเฮ็ดต่อนะคะ มันอยู่ในถุงอีกค่ะ ในสาวอุดรขออนุญาตเด็ดผักต่อกันเด้อจ้า เอาไว้คลิปหน้า เดี๋ยวสาวอุดรจะพาไปเก็บอีกจ้ะ แล้วก็จะมานั่งซ่อมให้เบิ่งนะคะ ถ้ามันหลายเนาะ ถ้าสาวอุดรบ่ได้ไปถ่าย เวลาสาวอุดรว่า เออ สิไปนั่นไปนี่นะคะ ที่บ่ได้ไปถ่ายคือบ่มีเวลานะจ้า อาจจะเฮ็ดงานเพิ่มอีกค่ะ หรือไปรับงานพิเศษอีกนะคะ แล้วก็บ่ค่อยมีเวลาขึ้นไปทางเขาไปเก็บมาให้เบิ่ง ก็อย่าว่ากันเด้อจ้า พี่ๆ คนไหนที่ทำช่อง YouTube แล้วติดตามสาวอุดรไปด้วย สาวอุดรฝากช่องด้วยนะคะ สาวอุดร in ปารีสค่ะ อยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็จะชอบเก็บผัก แล้วก็จะชอบถ่ายพวกวิวสวยๆ ธรรมชาติของฝรั่งนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่หลงใหลในธรรมชาตินะคะ หลงใหลในป่า แล้วก็ชอบเก็บเห็ด เก็บผักเงี้ยค่ะ ผักไหนที่กินได้เงี้ยค่ะ ก็จะชอบเก็บ แล้วก็มันก็จะเป็นการบำบัดของเราไปอีกแบบ จากทำงานมาเหนื่อยๆ ใช่ไหมคะ แล้วเราได้เข้าป่า แล้วเราได้ไปเห็นธรรมชาติเงี้ย เราก็มีความสุข แล้วก็อาจจะเหนื่อยนะคะ แต่เหนื่อยคนละแบบ เหนื่อยการทำงาน แล้วก็เหนื่อยการเดินป่า เป็นคนละแบบเลยนะคะ ถ้าป่านี่ก็คือเราไปเราก็จะเป็นแบบเหมือนรีแลกซ์นะคะ คลายเครียด แล้วก็เป็นบำบัดเราไปอีกแบบหนึ่งนะคะ จากที่หนีจากในเมืองนะคะ หนีความวุ่นวายต่างๆ เนี่ยค่ะ พักผ่อนสมองแล้วก็เข้าไปป่านะคะ การที่เข้าไปป่าสาวอุดรไม่ได้ไปเก็บผักอย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้ไปเก็บเห็ดอย่างเดียวนะคะ สาวอุดรก็จะไปเดินออกกำลังกายนะคะ แต่ถ้าเจอผลไม้หรือว่าเจอผักชนิดไหน หรือว่าต้นไม้สวยๆ เงี้ย สาวอุดรก็จะ ถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายภาพนะคะ ภาพนิ่งนะคะ แล้วก็จะลงโพสต์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะคะ ถ้าสาวอุดรมีอะไรที่ผิดพลาดในทางเทคนิคนะคะ สาวอุดรก็กราบขอประทานโทษใน ณ ที่นี้ด้วยนะคะ แล้วถ้ามีคลิป มีวิวสวยๆ ที่ไหนสาวอุดรจะไปถ่ายคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวอุดรก็ขอบ๊ายบาย ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวสาวอุดรจะต้องทำผักต่อแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สาวอุดรรักพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตาม ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย